ถ้าเกิดว่าเป็นใบสดๆดอกสดๆเราจะต้องเฉียงหน่อยนะครับผม เนี่ยนะ ถึงจะปลิวนะเพราะถ้าเกิดว่าเราตั้งตรงเนี่ยมันจะไม่ไปนะครับผมเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวนะดูนี้นะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม ต้องเอียงหน่อยเอียง30องศานะครับผมเป็นเทคนิคนะวันนี้ผมก็เพิ่งใช้ครั้งแรก นะเนี่ย ดูนะดูนะ เห็นไหม30องศานะครับผม เนี่ย สมมติอันนี้ เห็นไหม เนี่ย ถ่ายไม่ทันนะปลิวไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะสมมติอันนี้นะดู นะปลิวเลยไหม เห็นไหม ต้องให้ถูกจังหวะด้วยหรือเข้าไปใกล้ๆมันหน่อย กระจุยนะครับผม ถ้ามันหนักก็เข้าไปใกล้ๆเลย แต่ถ้าเบาๆไม่เป็นไรห่างได้ เห็นไหมแป๊บเดียวไหม ก็อันนี้ สาธิตให้ดูคร่าวๆนะครับ นะประมาณนี้นะประมาณนี้ นะครับผม ยี่ห้อ มาเขาเรียกว่าทากิต้านะครับผมทากิต้านะครับพัดลม เป่าใบไม้เป่าหัวเป่าผมดีเลยผมลองดูแล้วนะครับเยี่ยม นะครับผม กดลิงก์ได้เลยนะครับสวัสดีครับ